คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรพิชิตล้านนะครับ เป็นสูตรวิ่งบนนะ เรามาดูในสูตรนี้ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมหกสี่ หนึ่งพฤษภาคมหกสี่นะ สถิติทั้งหมด เอ่อ สิบแปดงวดติดครับ สิบแปดงวดติดนะ เรามาดูนะครับ ในวิธีการคำนวณว่าคำนวณยังไงนะครับ เรามาดูเข้าแต่หนึ่งพฤษภาคมใช่ไหมอ่ะหนึ่งพฤษภาคม หนึ่งพฤษภาคมหกสี่ครับ ออกห้าศูนย์แป๊บนะครับ ห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสอง สองตัวล่างหนึ่งแปดนะครับ ห้าบวกด้วยสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยสาม หนึ่งคูณสามบวกด้วยสามบวกเข้าไป บวกด้วยสี่ บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยสอง สอง สี่ บวกด้วยสี่ บวกรวมกันได้เท่ากับ สิบเก้าครับ สิบเก้า สิบเก้าบวกแปด สิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ด นำค่าหลังมาวางครับคือเลขเจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า เราใช้ในส่วนของนี่นะ เห็นไหมได้เจ็ดศูนย์ห้าคือวิ่งบนนะ เราเข้ามาดู เราใช้ในส่วนของหลักแสนบวกด้วยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยสิบล่างคูณสามบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่หนึ่งร้อยหลังครั้งที่สอง สิบหลังครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสองครับนำมาคูณแต่ละตัวเสร็จแล้วนำมาบวกรวมกันครับ ที่ไม่ได้สิบเก้านำมาบวกในช่องที่บวกแปดบวกสามบวกห้าเท่ากับ ตรงนี้ในงวดแรกที่มันเข้ามาคือเจ็ดศูนย์ห้าเรามาดูครับเจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้าครับเลขห้าเข้ามาตำหลักหลักร้อยครับวิ่งเข้ามาหลักร้อยเลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบครับสิบหกพฤษภาคมหกสี่ครับคำนวณวิ่งบนได้ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า เช่นเดิมครับ เรามาดู เจ็ดศูนย์ห้า เลขเจ็ดครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่ เราคำนวณในส่วนของ วิ่งบนได้หนึ่ง สี่เก้า หนึ่งสี่เก้านะครับ เรามาดู พิชิตล้าน หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่เก้า นะครับ เลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมิถุนายนหก สิบหกมิถุนายนหกสี่ คำนวณพิชิตล้านได้เลข เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า ครับ เรามาดูนะ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า เลขห้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง เลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบ อ่า หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่อ่ะหนึ่งกรกฎาคมหกสี่ คำนวณพิชิตล้านได้เลข เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า ครับ เรามาดูนะ เจ็ดศูนย์ห้า เลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขห้าเข้ามาหลัก หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ คำนวณพิชิตล้านได้เลข หกเก้าแล้วก็สี่ หกเก้าสี่ นะ เรามาดูครับ หกเก้าและสี่ ตัวเลขใดจะมา หกเก้าสี่ เลขหกครับ เข้ามาตำแหน่งของ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งสิงหาคม หนึ่งสิงหาคม หนึ่งสิงหาคมหกสี่ครับ คำนวณวิ่ง อ่า คำนวณพิชิตล้านได้เลขศูนย์สามแปด ศูนย์สามแปด ครับ เรามาดูนะ ศูนย์สามแปด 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 เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ละเรามาดูครับ คำนวณพิชิตล้านได้เลข ห้าแปดสาม ห้าแปดสาม หนึ่งกันยายนหกสี่ออก สี่เจ็ดห้า สองตุลาออกเก้าเจ็ด เลขห้าเข้ามาหลัก หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับ คำนวณพิชิตล้านได้เลข สามหกหนึ่ง สามหกหนึ่งครับ เรามาดูนะ สามหกหนึ่ง หนึ่ง สิบหกกันยายนหกสี่ออก เก้าสามห้า สองตุลาเก้าศูนย์ เลขสาม พิชิตล้านเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง สิบหกกัน สิบหกกันยายนหกสี่ คำนวณพิชิตล้านได้เลข เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า ครับ เรามาดูนะ หนึ่งตุลาคมหกสี่ออก หนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองตุลาแปดสาม เลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ หนึ่งตุลาคมหกสี่ คำนวณพิชิตล้านได้เลข สามหกหนึ่งครับ สามหกหนึ่ง เรามาดูครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ สิบหกตุลาคมหกสี่ ออกสามเจ็ดสอง สองตัวล่างสามแปด เลขสามเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ละเรามาดูกลางๆกันหน่อย สามบวกสามบวกด้วยสามสามเก้าบวกด้วยเก้า บวกด้วยสอง บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปด นะครับเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น เป็นสามสิบสองครับอ่าแล้วนี้สุ่มนะ สามสิบสองบวกแปดคงที่ครับสามสองบวกแปดเป็น สี่สิบใส่ศูนย์นะครับ สี่สิบก็คือเราใส่ข้างหลังคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ได้สาม สามบวกห้าคงที่เป็นแปดได้เลขพิชิตล้านศูนย์สามแปด ศูนย์สามแปดครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ออกศูนย์สามเจ็ด สองตัวเก้าห้า เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขสามเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ละ คำนวณพิชิตล้านได้เลข หนึ่ง สี่แล้วก็เก้า หนึ่ง สี่ เก้าตัวเลขใดจะมานะครับเรามาดู หนึ่ง สี่ เก้า สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออกเจ็ด หก หนึ่ง สองตัวล่างออกห้า เจ็ด นะครับเลข หนึ่งเข้าตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤศจิกายนสิบหกพฤศจิกายนหกสี่ละ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณพิชิตล้านได้เลขวิ่งแปด หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หกนะ เรามาดูนะครับแปด หนึ่ง หก หนึ่งธันวาคมหกสี่ล่ะออก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวล่างออกแปด สอง เลขอะไรมา นี่ครับเลขแปด เข้ามาตำแหน่งของ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งธันวาคมหกสี่ หนึ่งธันวาคมหกสี่ คำนวณในในส่วนของพิชิตล้านรางวัลที่หนึ่งได้เลข สอง ห้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์เรามาดูครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ หนึ่งธันวาคมหกสี่ออกหก สาม เก้า สอง สาม ห้า สองตัวล่างแปด สาม เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเลขห้าเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ล่ะ สิบหกธันวาคมหกสี่ หกบวกด้วยสองบวกด้วยแปด สาม ยี่สิบสี่บวกด้วยสี่ บวกด้วยสี่ครั้งหนึ่ง บวกด้วยห้า บวกด้วยสอง สอง สี่บวกด้วยสี่บวกรวมกันได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกแปด ยี่สิบห้าบวกแปดเป็น สามสิบสามใส่สาม สามบวกสามคงที่เป็นหก หกบวกห้าคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้เลข พิชิตล้านสามหกหนึ่งครับ สามหกหนึ่งเรามาดูนะครับสามสิบธันวาคมหกสี่ ออกแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปดสองตัวล่างออกสามหก เลขหกเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาต่อมาสามสิบธันวาคมหกสี่ล่ะ คำนวณพิชิตล้านได้เลขหกเก้าสี่นะครับเราจะสุ่มสุ่มเป็นช่วงๆนะครับหกเก้าสี่ หกเก้าสี่เอามาดูสิบเจ็ดมกราคมหกห้าละออก แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า สองตัวล่างเก้าสอง นะครับเลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของพิชิตล้านเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้า แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า สองตัวล่างเก้าสอง แปดบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยเก้าสามยี่ เก้าสามยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดใส่บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยห้า บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยหนึ่งคูณสองบวกด้วยสอง บวกรวมกันได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดเป็น สามสิบสองใส่สอง สองบวกสามคงที่เป็นห้าใส่ห้า ห้าบวกห้าคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ได้สองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์หนึ่งกุมภาพันธ์ครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างออกสามศูนย์ นะครับพิชิตล้านคือเลขศูนย์ วิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างสามศูนย์ เก้า บวกด้วยสาม บวกด้วย สามสามเก้าบวกด้วยเก้า บวกด้วย ห้า บวกด้วยสี่ บวกด้วยแปดสองสิบหกบวกด้วยหกบวกกันได้เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับได้ สามสิบหกปะ เข้าไหม กดเครื่องคิดเลขทันไหมสามหก สามหกบวกแปดสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ใส่สี่ครับ เอ๊ะมันต้องใช้สีชมพูนะแป๊บนะครับ ใช้สีของมัน สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ดอ่ะ เจ็ด บวกห้าเป็นสิบสองใส่สอง ได้สี่เจ็ดสอง อ่าได้สูตรพิชิตล้านนะครับ {วิ่งบน} นะครับสถิติสิบแปดงวดติดครับเข้าแต่สิบหก หนึ่งพฤษภาคมหกสี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ